สวัสดีครับวันนี้เราจะมากินต้มเส้นกับกิมจิครับผมนี่ครับกิมจิของ กิมจิมหาเฮงเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ จะมี ต้นหอมมีครบเบิดเลยเหรอในนี่ผมว่าแครอทก็มี ที่เด็ดที่สำคัญก็น่าจะเป็น ผักกาด ขาว อืม เดี๋ยวลองรสชาติครับผม หัวไชเท้ากับมี่ครับผมน่าจะอร่อยมากเลยแหละ โอ้โห น่าแซ่บมากครับผม นี่ครับหน้าตา ครับใครสนใจกับเฟซนี้นะครับผม ครับดูโปรไฟล์โชคลาภมหาเฮง ต้มเส้นร้านไก่สวนครับผม ยี่สิบบาทนะครับนี่โอ้โหถุงหนึ่งก็ เต็มจานใหญ่ผมแล้ว ถุงที่สอง อืม ครับถุงที่สามน่าจะล้นครับผม ล้นแน่ๆเลยแหละ โอ้โหเยอะมาก ครับ ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง น้ำล้นแล้ว นี่ครับโคกไก่เปื่อยๆเลย สิป่ามาใหม่แบบแบบนี้ สะใจเลย ถั่วงอกแล้วก็ที่เด็ดเส้นเหนียวๆนุ่มๆ โอ้โหครับ เดี๋ยวหาดากไก่ก่อน ตรงนี้ที่เด็ดด้วยครับผมดากไก่ เปื่อยหลายจนนี้ครับต้มแบบนี้สุดยอดครับจะแซ่บมากเปื่อยหลายจนกระดูกหลุดออกมาแบบ โอ้นี่ไงครับผมเจอแล้ว ที่เด็ด ดาก ลมแรงนะครับผม ออกมาสวนนี่ ก็น้ำส้มมาเพียบเลยครับพี่ น้ำส้มไปสักหน่อยก่อนครับผม ครับน้ำส้ม สวัสดีครับผมมาครับผม ต้มเส้น กับกิมจิจะเข้ากันมั้งครับผม อืม รสเส้นก่อนเลย อากาศหนาวๆลมแรงๆนิดนึงนะครับผม อืม บ่ผิดหวัง ต้มเส้น ลองทีเด็ด อืม ครับ กิมจิ ต้ม ๆ ครับ กลมกล่อมมีอมหวานขึ้นมาครับผม มีหิน ๆ จักหน่อย สีแดงซื่อครับ แต่ว่าบ่ค่อยเผ็ดปานใด แบบ แต่กลมกล่อมดี อืม แซ่บมาก นัวดีครับผม แถมอยู่ฝาเพิ่นแปะงามาให้ด้วย เอฟ ซี Luk Esan กิมจิมหาเฮงนะครับผม กินเผ็ดไปแล้วก็อยากลองลองเบิ่ง อู้ แซ่บดีแล้วครับ กินลงไปแล้วมันเริ่มนัวแล้ว ใส่ผงชูรสพร้อมบ่นี่ แจ่มมากเลย อายุ เกาหลีเขาเจ้ากินแต่กับพวกมาม่าครับผม มาม่าเผ็ดจั่งซี้ พวกเส้น แล้วก็พวกหมูสามชั้นย่าง เนื้อย่างจั่งซี้ครับ ห่อผัก แล้วก็กิมจิตามจั่งซี้ กินกับข้าวกับหยังได้หมดล่ะครับผม ข้าวสวยร้อนร้อน อืม แซ่บมากครับผม เริ่มติดใจแล้ว จักมีหยังแหน่ไม่รู้แต่ว่า ครบรสกลมกล่อมแซ่บมากเลย อืม หอม ผักกาดขาว แครอท ที่เห็นเห็นครับผม โอ้โฮ สะใจแซ่บ แต่ต้องกินกับแนวร้อนร้อน อืม หัวไชเท้าครับ อื้อฮือ สูตรเส้นตามมาทีนี้ อืม อืม สูตรเส้นเปื่อยๆ เอาดากครับทีนี้ ลองดาก พริกยังบ่ได้คนเลย เข้าใจ สามถุง รับรองสุดยอดเลยครับผม กิมจิกับต้มเส้นครั้งแรกครับ แซ่บมาก ปีกไก่นี่นับดงเลยแหละ แล้วปีกไก่ นุ่ม เลือด ใส่กิมจิลงไปครับผม เอาให้ข้าวผัดเอาให้ซุป แซ่บ กับหมูย่างสามชั้นร้อนๆมา น้ำจิ้มไม่แซ่บครับผม มีใบงาใบมีขนๆนะ น้ำปลา เข้มข้น โครงไก่ครับผม เดี๋ยวสิรูดให้เบิ่ง เปื่อยๆ ค่อยเล็มค่อยแทะไปเรื่อยแซ่บครับผม แต่ผมชอบมากที่สุดในหมู่ครับ วุ้นเส้น อืมมันหวานดู แซ่บมาก มันเปิดมืออาชีพแบบครับผม ก็เลยเฮ็ดแซ่บให้เป็นเนื้อล้วนด้วย อืม มีดูกอยู่นิดหน่อย แล้วกล้ามก้นมันครับผม โครงไก่ บ่ต้องปรุงรสจัดครับผม เป็นเข้มข้นธรรมดาแล้ว ผมใส่แต่พริกที่แถมมาให้หมดเลย แล้วก็ อืม ความเปรี้ยวความเข้มข้นมาในนี้อีก กิมจิ มหาเฮงวะ อื้อฮือ แซ่บมาก เพิ่นมาเฮ็ดวันที่สิบสาม มื้อนี้วันที่สิบแปด เข้ากันเฉย หนังไก่ อื้อฮือ แซ่บมาก ครับ ส่งท้ายครับผม ทีเด็ด ไอ้สายกิมจิปิ้งย่าง กินมาม่า กิมจิตามอาหารเกาหลีนี่ เจ้าเพิ่นเฮ็ดผ่านในรสชาติแบบถูกปากครับผม อืม ก็ให้กินให้ติดเลยนี่ ก็บ่ค่อยมีเมนูให้เข้ากับกิมจิปานใดครับผม ต้องเป็นคนแบบ มักอาหารเกาหลีอีหลี ดัดแปลงออก ไผมักกิมจิบ่ผิดหวัง เข้ากันดีได้อยู่ครับผม ธรรมดาต้องเป็นมาม่าเผ็ดเลยนะครับผม มาม่าต้มเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนกินกับกิมจิ แล้วก็เนื้อย่างใหม่ใหม่ร้อนร้อนห่อผัก แล้วแปลกใหม่ แซ่บมาก โอเค หนังไก่ ไผกินต้มเส้นแซ่บครับ ต้องร้านข้างสวนครับ ใกล้ใกล้สวนนี่ครับ ขึ้นไปนี่ อื้อฮือ คอไก่ เบิ่งสิเปื่อยขนาดใด ลุยจากบ้านไปแล้วครับผม ครับ